มาทำ quest ต่อทำ quest ต่อ ไปคุยกับใครเนี่ย เขาชื่ออะไรเนี่ย อะไรโอโอเนี่ย ลูกชิ้นกับไพมอน <laughs> ในที่สุดก็ได้เจอตัวจริงแล้ว ยินดีต้อนรับสู่สถานที่หลักในการจัดการประลองบุปผาบานนะ ฉันได้ยินมาจากพวกหัวหน้าเผ่าแล้วล่ะ พวกเธอมาสมัครเข้าร่วมการแข่งขันใช่ไหม ใช่แล้ว แต่พวกเรายังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ รายละเอียดการแข่งขันน่ะ มันเป็นยังไงหรอ ในเมื่อเป็นแบบนี้ ฉันจะอธิบายกติกาให้พวกเธอฟังคร่าวๆก็แล้วกัน ประลองบุปผาบานจะแบ่งเป็นสงครามจู่โจมและสงครามป้องกัน สงครามป้องกันจะเข้าใจได้ง่ายหน่อย เพราะมันคือการป้องกันการโจมตีของฝ่ายตรงข้าม ส่วนสงครามจู่โจมนั้นซับซ้อนกว่า มันคือการสมมุติว่าเผ่าพ่ายแพ้แล้ว ตอนนี้เป็นเวลาที่จะส่งสัญญาณให้ตอบโต้กลับ เพื่อไม่ให้การแข่งขันสนุกสนาน เพื่อให้การแข่งขันสนุกสนานมากขึ้น เราได้สร้างอุปกรณ์พิธีกรรมพิเศษขึ้นมา ฝ่ายจู่โจมจะต้องสะสมพลังงานให้มันเพื่อทำลายบาเรียพิเศษของฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้ถึงจะเป็นการแข่งขัน แต่เราก็ไม่อยากเห็นความรุนแรงและความขัดแย้งอย่างเดียว ถ้าทำอะไรพังก็ต้องซ่อมให้เรียบร้อย นอกจากนี้ถ้าเจอ monster ก็ต้องรีบกำจัดให้หมดด้วย
โอ้ลูกชิ้น ฉันฟังจนเวียนหัวแล้วนี่ เธอจำได้หรือยัง
ก็ประมาณหนึ่ง แม่ตอบไปโดนใจมาก จำไม่ได้แล้วแหละ <laughs> ไม่เป็นไร มีคำถามอะไรก็มาถามฉันได้ อีกอย่างการแข่งขันนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร ลองเล่นดูสัก 2-3 ครั้ง ก็น่าจะเข้าใจแหละ ใช่ เล่นดูเดี๋ยวก็เข้าใจเอง <laughs> ไม่ยาก ต้องเล่นใช่ไหม เอ๊ะ ทำไมมี quest ขึ้นที่นี่ อ๋อ ไม่ใช่สิ ไอ้เมื่อกี้ไม่น่าใช่ อ๋อ ต้องเล่นสินะ ไอ้ quest เมื่อกี้มัน quest hangout นี่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่นี่คู่หูซอเลียน ไปตรงนู้นเลยดีกว่า เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นกิจกรรม ไป ทำ quest ให้เสร็จก่อน เข้าร่วมการแข่งขันอุ่นเครื่องในครึ่งแรก เอ๋ ไม่รู้กติกาเข้าร่วมเลยแล้วกัน <laughs> มา อย่างว่าเล่นสัก 2-3 รอบเดี๋ยวเราก็จับทางได้ <laughs> ปฏิกิริยาทางธาตุเมื่อธาตุน้ำแข็งสัมผัสกับธาตุน้ำ จะนำไปสู่ปฏิกิริยาแช่แข็งเมื่อถูกแช่แข็งจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้หาก สามารถใช้ประโยชน์ จากจุดนี้ ได้ทันท่วงทีไม่ว่าศัตรูจะแข็งแกร่งเพียงใด ก็อาจจะเอาชนะได้อย่างง่ายดาย แต่มันแช่แข็งบอสไม่ได้สิเนี่ย <laughs> ได้แต่มอนธรรมดาธรรมดา
Alright, so this is our base. According to the rules, all we have to do is capture 3 of their bases in a row, and we
นี่คือค่ายของ เราตามกฎแล้ว เรา ยึดค่ายของอีกฝ่ายได้3ค่ายติดต่อกันเราจะเป็นฝ่ายชนะ
win!
มาคุยเรื่องแผนการ รบกันเถอะ
<laughs> The almighty Dragon Lord, K'uhul Ajaw, needs only lift a claw, and
มังกรศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่ง ใหญ่ ก็แค่ออกแรงนิดหน่อยก็เผา
all that you behold shall be turned to
ทุกอย่างให้เป็นเถ้าถ่านได้สบาย
ashes!
Mess up our match, and I'll lock you up till it's all over.
ถ้าเธอมายุ่งยากกับการต่อสู้แล้วก็ฉันจะขังเธอเอาไว้จนจะจบการแข่งขันเลย
<sighs> You killjoy!
ชีเจ้าขี้งก
We're a real dream team. Let's just charge right in.
<laughs> คราวนี้พวกเราเป็นทีมที่สุดแกร่งแล้ว แค่ต้องลุยให้เต็มที่ก็พอ
We know each other pretty well, so working together should be a breeze.
พวกเราสนิทกันและ
Still, let's not get careless.
ร่วมมือกันได้ดีแต่ก็ต้องระวังตัวด้วย
There are a lot of cliffs nearby, so our vision will be obscured. They could ambush us from the high ground too.
แถว นี้มีหน้าผาเยอะมากแบบนี้ทิว ทัศนวิสัยของเราจะถูกบดบัง อีกฝ่ายจะซ่อนตัวและโจมตีเราจากที่สูงได้
In that case, let's follow the water instead.
ถ้างั้นพวกเราก็ไปทางน้ำแล้วกัน
See that flag over there? That's the Collective of Plenty's base, right?
ดูธงตรงนั้นสิ นั่นเป็นค่ายของผองสรรพสิ่งใช่ไหม
We'll approach swiftly on the water, sweep in and capture the base,
เข้าใกล้ผิวน้ำอย่าง รวดเร็ว
then move up to the high ground.
และยึด ค่ายในทีเดียวและมุ่งหน้าไปยังที่สูงเลย
I like the way you think.
ฉันเห็นด้วย
I trust your judgment too, Mualani.
ฉันเชื่อใจในการตัดสินใจของโมลานีโจมตีอีกฝ่ายก่อนที่เขาจะรู้ตัว
All right then. Time for me and my sharky surfboard to strut our stuff.
เอาละ ได้เวลาโชว์ฝีมือของฉันแล้ว กับกระดานฉลามโต้คลื่นอีกแล้วสิ
I'll take point. Everyone follow me!
ฉันจะนำทางเองพวกเธอตามมาให้ติดๆนะ แล้วโมลานีเล่นยังไง <laughs> ไม่มีโมลานีเราไม่รู้เล่นไงโมลานีโอ้เปลี่ยนเป็นโมลานี
Carving waves!
ปื๊ดโตขึ้นเฮ้ยพุ่งโมลานีเล่นเหมือนฉลามไหมเอ๊ะเราจำเป็นเราต้องไปตามนี้ด้วยหรือเปล่าหรือไปตรงๆได้ <laughs>
Here by the water route, just as expected. Classic people of the springs thinking.
ที่แท้ก็เลือกทาง <coughs> ที่แท้ก็เลือกใช้ทางน้ำจริงด้วยสมกับเป็นเหล่าวาลีซะจริง
Huh?
ฮะ
They saw through our plan?
เดาการเคลื่อนไหวของพวกเราได้งั้นเหรอ
No choice but to face them head on now.
ช่วยไม่ได้สินะคงต้องปะทะกันซึ่งหน้าแล้ว
I'm ready!
ฉันพร้อมแล้วล่ะ
All right then.
เอาละมาต่อสู้กันให้เต็มที่กันไปเลยอะอยู่ไหนอ๋อ
Time for a real showdown!
Come on, show me your courage!
โอ้
Right here! Drilling down!
ปากเข้าไป
Faster!
ปืดแปะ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 ปืดเข้าไป
Catch an epic wave! Whoosh!
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ปืดเอาหรือตัวเดียวแยกไม่ออกว่าใครเป็นใคร
Hey, no slack! Give this everything you've got!
ปึ้งเหรอวะ
Bow before your king!
โอ้ย มึน หัว
The dead would
เอียเอีย
Dragon fire! Shabam! Woohoo! <laughs> Let's shred, Sharky!
เอ้ย ทำไมล่วงจากฉลาม
Not a bad training session.
วะ
Let's call it a day. <sighs>
หมดแล้วเหรอ
We won! <laughs> At this rate, we'll be invincible!
Don't count your Yumkasaurs yet. Let's head over to the next spot.
ยังเร็วเกินไปที่ไปที่นั่นเดี๋ยว
Wait a sec.
ก่
Don't forget to plant our flag before we leave.
อนไปอย่า ลืมปักธง ของพวกเรา
This is proof of our victory!
ไว้นี่เป็นเครื่องพิสูจน์ของพวกเราเป็นผู้ชนะอุ้ยเร็วจัง <laughs> อ่านไม่ทัน จะเร็วไปไหน
Let's ride!
ขึ้นไปข้างบนเหรอ
See that? Up above the cliffs?
เอ๊ะเราขึ้นไปข้างบนด้วย
That's the Masters of the Nightwind's base.
มลนี ได้ป่ะเนี่ย อ๋อขึ้นไปด้วย
The nearby mountainsides have all been blocked off by crystal clusters.
คาชิ น่า
Looks like they don't want us getting up there so easily.
ลืมไปซะแล้ว
Don't worry. Leave this to Turbo Twirly. You've got this.
พูดเร็วอ่าน ไม่ทัน
You're finally here, Gramps.
คุณตาลูกชิ้นในที่สุดก็มาสักที
If I'm back home too late, my vegetables will get thirsty.
ถ้าผม กลับไปช้า พืชผักที่บ้านจะคอแห้งเอาล่ะ
Don't worry, we'll make this quick for you.
ไม่ เป็นไรเดี๋ยวก็จบแล้วล่ะ
คุยข่มมันจังเลยนะ
All right, clear the
Here comes another. Locked on.
ปั๊บปั๊บปั๊บชาร์จยิง เข้าไป
Is that all you have? Let's hope you'll put up a good fight.
โอ้ยมึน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 
Chances are looking slim.
มันแรงนะ
Perhaps it's time I got going.
แต่มันมึนหัว
All right! We've taken the Masters of the Nightwind's base too!
เอาละพวกเราโจมตี ค่ายของเจ้าแห่งลมราตรีได้แล้ว
Look! Up there in the mountain!
ดูที่ภูเขาทางนั้นสิ
The flag of the Flower Feather Clan!
นั่นมันคือธงของวงปีกบุปผานี่นา
Wow! Looks like they're already on high alert.
ว้าวดูเหมือน พวกเขาจะพร้อมสำหรับการต่อสู้แล้วนะ
Yeah. Not only do they have the high ground,
พวก เขาอยู่บนที่ สูงและมีความคล่องแคล่ว
but they're highly mobile too.
มาก
With our current forces, a frontal assault won't be easy.
กำลังรบของเราในตอนนี้คงจะบุกโจมตีได้ยาก
<laughs> Looks like I showed up right on cue, huh?
ดูเหมือนฉันจะมาได้ทันเวลาเลยนะ
Yay, you're here too, Xilonen!
โอ้ ใช่โรลินก็มาด้วย
เธอมาสายนะ ก่อนหน้านี้ได้ยินมาว่าจะมีกำลังรบมาเสริม
Let's save the small talk for when the flag's in the bag.
เอาละไว้ค่อยทักทายกันหลังจากแข่งขันจบแล้วละกัน
Now that backup's arrived,
เรามีกำลังเสริมแล้วงั้นเรามาแบ่งออกเป็น2ทีมได้แล้วสิ
let's split up into two teams.
I'll lead a frontal assault to draw their fire.
ฉันพาคนฝ่าเข้าไปทางด้านหน้าเพื่อลดการโจมตีของอีกฝ่าย
The rest of you find another route up and strike directly at the heart of their base.
พวก เธอหา ทางอื่น ขึ้นไปแล้วบุกเข้าไปที่ค่ายหลักกันเลย
<laughs>
ฮ่า
I can taste our victory already!
คราวนี้พวกเราต้องชนะชัวร์หาทางอื่นดูแผนที่ไม่ได้ ข้างบน จะไปยังไง ทางนั้นเขาบอกจะเข้าข้างหน้า เราจะเข้าทางไหนดี เราเป็นกำลังเสริมเข้าไปก็ได้ ข้างหน้าเลย ไม่มีปัญหา
Hold up! That's where Xilonen's headed.
ไม่สิ ตรงนั้น คือสนามรบของไซโนลิน
Let's find another way.
Okay, let's stop around here.
แถวนี้น่าจะได้ แล้ว
We can use grappling hooks to climb up to the top.
ฉันใช้ตะขอเกี่ยวขึ้นไปได้ ไหนตะขอเกี่ยว ไม่เห็นเลย อ๋อแล้วไงตะขอ อุ้ย ระวัง เฮ้ยไอ้ <laughs> นี่ไง
10 points for agility.
เอ้ยโหนว่ะ โอ้โหกว่าจะเห็นอืด เปิดตัว หลงทางนิดหน่อย <laughs> ขบวนการ5สี
Well, would you look at that?
ฝ่าการป้องกันของ ฉันมาได้ถึง
You managed to find a gap in our defenses somehow.
ฝ่าการป้องกันของฉันมาได้ด้วยเหรอนี่
But this is just the beginning. So stay on your feet.
แต่นี่เพิ่งจะเริ่มเท่านั้นเองนะระวังตัวไว้ให้ดีล่ะ
If you can.
We're not gonna lose!
เราไม่แพ้หรอก5สีจริงๆด้วย <laughs> เขียวส้มขาว ฟ้าเหลือง มา
Well said. Let's do this.
งั้นทุกคนลุยกันเลย
Let's have ourselves some fun!
เอาละ
มาต่อสู้ให้เต็มที่กันไปเลย เปิดไฟ
Woohoo!
หมดแล้วนี้เอาลั่น
Catch an epic wave! Whoosh!
I got him cornered!
สอยสอยสอยชาร์จยิงเข้าไป
Bow before your king! Faster!
แปะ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  พอเปลี่ยนโมรานี เข้ามาแล้วโมรานีมัน
Still got plenty of bullets left with your names on them.
ขี่ ปลาเลย เผลอไปกด skill ซ้ำ ปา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 
Surf's up! Down!
Target acquired.
All right, how about we call it a day?
แค่นี้การต่อสู้ก็จบลงแล้ว ทำไมง่ายจัง บทมันจะง่ายก็ง่ายเนอะ
<sighs> Does that mean we've won?
นี่ถือว่าชนะแล้วเหรอดีใจจังเลย
<laughs>
พวก เราเป็นสุดยอด
Told you we'd be unstoppable.
พวกเราเป็นสุดยอดทีม ที่แข็งแกร่งจริงๆด้วย
Well, that was pretty exhilarating, even as battles go.
เป็นการต่อสู้ที่สนุกมากเลย
Oh, you can say that again. I was still fighting off Qucusaur riders halfway up the mountainside when I'd heard you already taken the base.
ใช่เมื่อกี้ฉันยัง สู้กับอัศวิน นก แดงอยู่บนไหล่เขาอยู่เลย แต่หลังจากนั้นไม่นานก็ได้ยินว่าค่ายหลักถูกพวกเธอบุกซะแล้ว
That was well played.
ทุกคนทำได้ดีมาก ต้องขอขอบคุณการสนับสนุนของไซโนเลน
Yeah, the going would have been way tougher if we had fought our way up.
ใช่ ไม่งั้นอาศัยแค่การต่อสู้มาตลอดทางของเราก็คงลำบากน่าดู
How about the sacred flame crystals? Did anyone manage to get their hands on some?
แล้ว ผลึกเพลิงศักดิ์สิทธิ์ แหละมีใครเก็บมาได้บ้างหรือเปล่า
I found a few shards, but they were only about as big as grain fruit chips.
ฉันเก็บมาได้หลายชิ้นเลย แต่เสียดายที่ มัน
I gave them to the marshals from the Masters of the Nightwind on our way back.
ขนาดเท่ากับ เท่านั้นเอง ระหว่างทางที่กลับมา ฉันเลยเอาไปให้เจ้าหน้าที่ของเจ้าแห่งลมลาตรีแล้วล่ะ
Yes, and they gave them to me.
ฉันได้รับแล้วล่ะ
Granny Citlali! Are you here to take part in the Bloomflower Trials too?
คุณ ยายซิลาลี่ ขนาดคุณยายก็ยังเข้าร่วมการประลองบุปผาบานด้วยงั้นเหรอ
I devised the techniques for the main matches, so of course I would show up.
ฉันเป็น คนคิดค้นเทคนิคที่ใช้ในการแข่งขันจริงนี้ ยังไงก็ต้องมาอยู่แล้วสิ
Those marshals handed the sacred flame crystals over as soon as they saw me.
พอเห็นฉัน อยู่ที่นี่เจ้าหน้าที่ที่เธอพูดถึงพวกนั้น ก็เลยให้ผลึกเพลิงศักดิ์สิทธิ์ฉันมา
I did a quick tally. At this rate, we should have enough by the event's end.
ฉันนับดูแล้วถ้ารวบรวมด้วยความเร็วระดับนี้ ก่อนจบการแข่งขันก็น่าจะได้รวบรวมได้มากพอแล้วแหละ
That's awesome!
เยี่ยมเลย
ซิลาลีเองก็ไม่เห็นว่าผลึกเพลิงศักดิ์สิทธิ์จะมีอะไรผิดปกติหรือว่าเราจะคิดไปเองจริงๆ
Well, since everything's gone so smoothly,
ในเมื่อทุกคนราบ รื่น ดีงั้นคืน
why don't we hit the hot springs tonight?
นี้เราไปแช่น้ำพุร้อนกันดีไหม
Oh, I am all for it.
ฉันเห็นด้วย
There's nothing like letting our hair down after a hard day's work.
เวลาพัก หลังจบ งาน ก็ต้องกินดื่มให้ เต็มที่สิ
Ooh, and good food and drink wouldn't go down badly either.
How about we head over there together? You can all hitch a ride on Turbo Twirly!
งั้นไปด้วยกัน <coughs> เลยไหม เดี๋ยวฉันจะใช้ลูกข่างทะยานฟ้าพาทุกคนไปเอง
Oh, sorry, but I need to head back to the workshop to finish up some forging commissions first.
ขอโทษ ที ฉันต้องกลับไปเวิร์กช็อป ก่อน มีคำขอหลอมอยู่หลายรายการที่
Let's meet at the People of the Springs later this evening.
ต้องเก็บงานให้เรียบร้อย ไว้คืนนี้ค่อยเจอกัน ที่เหล่าวาลีนะ
I need to help at the shop anyway, so I'll pick up some snacks there.
ฉันกำลังจะไปช่วยงานที่ร้านอยู่พอดี
See you all tonight!
แล้วก็ไปซื้อขนมด้วย ไว้เจอกันคืนนี้นะ
I might be a bit late. If you're all there earlier, feel free to start without me.
ฉัน อาจจะมาสายหน่อย ถ้าทุกคนมาคบกันแล้วก็เริ่มกันได้เลยนะ
Great! Paimon can't wait!
เย้ชักจะอดใจไม่ไหวแล้วสิเนี่ย
Uh-huh.
เอ๊ะ
Sure.
โอเค
In that case, I guess I'll be off too.
งั้น ฉันไปก่อนนะ
See you tonight!
เจอกันคืนนี้นะ อ๋อฉากโหลด <laughs> โหลด รอสักครู่ ไปเผ่าวาลีใช่มีงานเลี้ยงฉลอง มาแล้วตึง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 
Hurry up, guys!
มาเร็วเข้า เหลือแค่พวกเธอแล้วนี่
Come on, I'll take you to get changed.
ประเดี๋ยว ฉันจะพาพวกเธอไปเปลี่ยนชุดก่อน
You remember where the changing rooms are, right?
พวกเธอจำได้ใช่ไหมว่าห้องแต่งตัวอยู่ที่ไหน ตอนครั้งแรก ฉันเป็นคนพาพวกเธอไปเอง
Time
เผลอแป๊บเดียวก็ผ่านมานานมากขนาดนี้แล้ว เอ๊ะ ไว้ค่อยพูดความรู้สึกทีหลังดีกว่า ไปกันเถอะ คุณเปลี่ยนเสื้อผ้าในสถานที่ที่คุ้นเคย
Let's get this party
มาเริ่มปาร์ตี้กันเลย
This is
สบายจัง
นับแต่นี้ไปข้าอนุญาตให้ตั้งชื่อน้ำพุร้อนแห่งนี้ตามนามของมังกรศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่
All the fatigue just
ความเหนื่อยล้าหายเป็นปลิดทิ้งเลย
Every day.
ถ้ามาแช่น้ำพุร้อนแบบนี้ทุกวันก็คงดี
Aren't you gonna join us, Xilonen?
พี่ไซโนลิน ไม่ไปแช่น้ำพุร้อนเหรอ
I'm not a huge fan of being in the water.
ฉันไม่ชอบอยู่ในน้ำน่ะ
This right here's more my kind of spot.
ที่นี่เหมาะกับฉันมากกว่า
And last but not least, surf, turf, and perch.
เมนูสุดท้าย Surf Turf และ Perch
Ah, that smells amazing.
ฉันได้กลิ่นหอมหอม เดี๋ยวก่อน เรื่องกินเรื่องใหญ่ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
Already on the table.
เบิกตาดูซะคีนิดเห็นความเก่งกาจของข้าแล้วใช่ไหมล่ะ
Hey, watch it, Ajaw.
เฮ้ย อาเจ้า น้ำกระเด็นขึ้นมาที่นี่แล้วเนี่ย
<sighs>
This is so tasty.
อร่อยจังลูกชิ้น
Traveler, you gotta try it.
เธอเองก็ลองชิมดูสิ
Kachina! Teyvat to Kachina!
คาชิน่า
อย่ามัวแต่เหม่อ
<laughs> I made Saurus crackers.
ลอยสิ
Come have some.
ฉันทำซอเล่นแคคเกอร์มานะมากินด้วยกันไหม
Okay.
เข้าใจแล้ว
I'll be right there.
ฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
Kinich, you
เจ้าบ้าคินิดปล่อยข้านะ
churlish! Unhand me! Let me go! Whew, thanks for sticking around to help me clean up.
ขอบคุณที่อยู่ช่วยเก็บกวาดนะ
No problem at all.
ไม่เป็นไร
We had a blast.
พวกเราก็สนุกมากเหมือนกัน
Parties are always extra lively when you guys are here.
ปาร์ตี้ ที่พวกเธอ อยู่ด้วยเนี่ยมันคึกคักเป็นพิเศษเลยแหละดีจังเลยนะ
It was so much fun. No, by the way,
เฮ้ วันนี้ตอน กินข้าว
I couldn't help feeling that there was something on Kachina's mind during dinner.
ฉันรู้สึกเหมือน คีนิชมีเรื่องกลุ้มใจน่ะ ฉันก็รู้สึกเหมือนกัน
Oh, it's strange.
แปลกจังปกติเวลามีปัญหาเขาจะ
She usually comes to me for advice when something's bothering her.
มาปรึกษาฉันนะ
Maybe this something
บางทีคราวนี้อาจจะมีปัญหาที่
different?
ค่อนข้างพิเศษมั้ง
No, sorry to do this, but could you try asking her?
ขอร้องแหละสงสัยคงต้องรบกวนพวกเธอช่วยถามแล้วล่ะ
Of course! We'll ask the next time we're alone with her.
ไม่ต้องห่วงไว้คราวหน้าถ้าอยู่ตามลำพังเราจะถามคีนิช ไม่ใช่คีนิชสิ คาชิน่าเราจะถามคาชิน่าให้นะ
If there was something we could do to help, there's no way we'd stand by.
ถ้าเราช่วยได้ฉันกับลูกชิ้น ไม่มีทางอยู่เฉยๆอยู่แล้ว
Oh, thanks. That makes me feel a lot better.
งั้นฉันก็สบายใจแล้วล่ะ
Anyway, I'll be heading off now too. Just remember, you'll always be welcome to come hang out with me at the People of the Springs.
ฉัน ไปแล้วนะ พวก เธอมาหาฉันที่เผ่าวาลีได้ตลอดเลยนะ
Bye for now. See you soon.
ไว้เจอกันวันหลังนะ
เพื่อนคู่หูซอเรียน 40
ตัดจบก่อน